ก็ตรวจสุขภาพอยู่ทุกปีนะ
อ่า
ก็มีบ้างแบบ ไขคอเลสเตอรอลเกินเล็กน้อยอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้เกินแบบสาหัสมากมาย
ค่ะ อ่า
ไม่มีกระดูกกรอบกรอบแกรบแกรบ
ไม่มีไม่มีก็ออกกำลังกายอยู่บ่อยๆ
ไม่มีเลย
ก็คือฟิตนั่นแหละเรายังฟิตอยู่
ก็ ครับ ครับ
พี่ก้องมีกลัวไหมคะในอนาคตแบบ อาจจะแบบอ่ะอย่างน้อยมีความดันอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะกลัวไหมคะ
ก็กลัวไงถึงได้ดูแลไง
อ่า
อ่า อ่า
กลัว
เพราะว่า
ครับ
เราอยากถามเคล็ดลับรักษาสุขภาพเนี่ยค่ะเป็นไง
ก็ ออกกำลังกายเป็นประจำครับ
อ่า
ผมก็จะพยายามออกกำลังกายให้ได้สักอาทิตย์ละอย่างน้อยสักสามสี่วัน
ค่ะ
ครั้งละประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะพี่ก้องมีการควบคุมอาหารด้วยไหมคะหรือว่าแบบเราออกกำลังกายฟิตอย่างเดียวพอ
ควบคุมควบคุมด้วยครับ
เออ
ควบคุมก็ทาน ทานให้น้อยลงอ่ะ คือเราพี่ไม่โตไปกว่านี้ล่ะ ทานมากแล้วออกข้าง ก็ทานให้น้อยๆ ทานเท่าถ้ามีขึ้นมาจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าศิลปินทุกคนก็ ทุกคนอาจจะไม่ได้ มีฐานะดีกันทุกคนอะไรเงี้ย ผมว่าแต่ละคนก็ อายุมากขึ้น งานหดหายไปก็ อาจจะขาดรายได้บ้าง คือถ้ามีอะไรมาดูแลตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีนะ ช่วยกันได้ใครที่มอพอมีกำลังช่วยได้ก็ช่วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ค่ะ
สวัสดิการที่สำคัญที่สุดสำหรับ อ่าศิลปินที่มีอ่าอายุสูงวัยอะไรเงี้ยค่ะคืออะไร
ครับ
สวัสดิการที่สำคัญที่สุด
สุขภาพไหม ก็น่าจะนะ ก็เหมือนดูแลสุขภาพ เจ็บป่วยไปก็มี ถ้าไม่ไหวก็มี ใครสักคนหรือกลุ่มกลุ่มก้อนอะไรสักอันดูแล ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ารักดีนะ ทานให้น้อยลงอ่ะ คือเราพี่ไม่โตไปกว่านี้ล่ะ ทานมากแล้วออกข้าง ก็ทานให้น้อยๆ ทานเท่าที่จำเป็น ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ครั้งหนึ่งก็ไม่หนักมาก
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
สม่ำเสมอ
อ่า
อาทิตย์ละสามสี่วัน
ของมันของทอดนี่คือเลี่ยงเลยไหมคะพี่ก้อง
พยายามพยายามครับไม่ถึงกับเลี่ยงเพราะก็ยังอยากกินอยู่
พยายามเลี่ยง
แต่ว่า ก็ให้มันน้อยหน่อยอะไรเงี้ย
ให้น้อยหน่อย
จ้ะ
การทำการรักษาสุขภาพตอนนี้ทำเพื่อหุ่นหรือว่าทำเพื่อสุขภาพ
อ่า
เพื่อสุขภาพครับ
อ่า
เพราะว่าเราอายุมากขึ้นนะเนอะความเสื่อมมันก็เป็นธรรมดา
ค่ะ
เราก็แค่เมนเทนให้มัน
เออ
เสื่อมช้าลงแค่นั้นเอง มันเสื่อมแน่นอนแหละ คนเราอะเนาะแต่ว่าทำยังไงให้มันเสื่อมช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ค่ะ อย่างช่วงนี้นะคะพี่พี่ก้องศิลปินหลายท่านค่ะอย่างที่น้องได้บอกไปแบบว่าเริ่มเริ่มป่วยกันเริ่มอะไรกันอย่างนี้นี่ก็คือหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้พี่ก้องแบบไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลไหมคะกับการดูแลตัวเอง
ครับ ใช่ก็ใช่ผมว่าสำคัญเลยแหละยิ่งอายุมากก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้น
ที่ผ่านมาเคยมีสัญญาณสุขภาพมาถึงพี่ก้องไหมคะ
ไม่มีครับ ผมก็ตรวจสุขก็ตรวจสุขภาพอยู่ทุกปีนะ
อ่า
ก็มีบ้างแบบ ไขคอเลสเตอรอลเกินเล็กน้อยอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้เกินแบบสาหัสมากมาย
ค่ะ อา
ไม่มีกระดูกกรอบกรอ่บแกรบแกรบ
ไม่มีไม่มีก็ออกกำลังกายอยู่บ่อยๆ
ไม่มีเลย
ก็คือฟิตนั่นแหละเรายังฟิตอยู่
ก็ ครับ ครับ
พี่ก้องมีกลัวไหมคะในอนาคตแบบ อาจจะแบบอ่ะอย่างน้อยมีความดันอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะกลัวไหมคะ
ก็กลัวไงถึงได้ดูแลไง
อ่า
อ่า อ่า
เพราะเพราะว่าหลาย ๆ คนก็คงจะแบบถึงแม้รักษาสุขภาพแล้ว แต่ว่าทั้งงานเองที่อาจจะเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าปัจจัยของมลภาวะต่าง ๆ อาจจะทำให้เราป่วยอย่างเงี้ยพี่ก้องคิดยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ก็ต้องดูแลครับ คืออย่างตอน พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆอย่างเงี้ยก็ก็อย่าออกไปเอาข้างนอกถ้าไม่จำเป็นอยู่บ้านปิดปิดประตูปิดหน้าต่างหมดเปิดเครื่องฟอกอากาศ
เออ อ่า
หรือถ้ามีโอกาสก็ไปอยู่ต่างจังหวัดที่ที่
ค่ะ
พี เอ็ม มันไม่มากอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยหรืออาหารการกินเราก็ดูแลหน่อยก็เลือกทานหน่อยทานให้น้อยลงหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเออ แต่ก็คือเวลานอนก็คือเราเพียงพอใช่ไหมพี่ก้องสำหรับ
นอนนี่แหละเป็นเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าบางทีพองานเยอะมันทำให้เรานอนดึก
เพราะว่า
ผมว่าดีที่สุดคือไม่ควรนอนดึก
อ่า
ห้าทุ่มอะไรเงี้ยก็ควรจะอยู่บนเตียงแล้วอะไรเงี้ยสี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ยแต่บางทีก็เลยไปนอนตีหนึ่งตีสองบ้างซึ่งก็ไม่ดี
เราต้องเล่นคอนเสิร์ตไหม ค่ะ
นาฬิกาชีวิตมันผิด จริงๆ คนเราควรจะนอนสักสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งควรจะหลับแล้ว
ค่ะ เออ
ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย deep sleep
ค่ะ
ถึงได้สักตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ก็เลยแบบ
ก็จะดีอยู่
ในห่วงของการเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก้อง
ใช่บางทีด้วย อาชีพอะเนาะบางทีมันก็เล่นเล่นคอนเสิร์ตตามที่ต่างๆ
อ่า
ลงมาก็เที่ยงคืนละกว่าจะถึงบ้านกว่าจะอาบน้ำกว่าจะนอนมันก็ตีสองตีสามอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งถ้าบ่อยๆมันก็ไม่ดี
ค่ะ
การรับงานตอนนี้ยังไหวอยู่ไหมคะการรับงานกลางคืนที่ต้องนอนดึก
ไหวครับไหวครับแต่มันก็คือนานๆทีมันไม่ได้ดึกบ่อย
อ่
อ่
บางที
า
า
มันก็เล่นสองสามทุ่มอะไรเงี้ยไปเลิกเอาสี่ทุ่มถึงบ้านห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ยังโอเค
เออ
แต่บางทีมันมีแบบ
เออ
on stage ห้าทุ่มครึ่งเงี้ยเออมันก็หนักหน่อย
เออ
ต้องรับงานดึกน้อยลงไหมคะต่อต่องานรับงานดึกแบบเนี้ยกี่ครั้ง
อย่าง
มันก็มีเข้ามาน้อยเองแหละ
อ๋อ
ใช่ อืม
ก็คือ
เรา manage ไม่ได้ใช่ไหม
คือด้วยด้วยแฟนคลับนูโวก็ไม่เที่ยวดึกมากขนาดนั้นแล้วไงเออ
อ่า
ใช่
รุ่น
อ่
สูง
อ่
าใช่
หน่อย
าอย่างทุกวันนี้ค่ะแม็กซ์สุดเนี่ยพี่ก้องเองรับกี่งานคะกี่
ใช่
ต่อเดือน
คอนเสิร์ตกี่เวทีต่อวัน
วันละเหรอหรือ
อ๋อต่อวันก่อน
เออถ้าสมมติ
โอ้ย สองงานนี้ก็ maximum แล้ว
เต็มที่เต็มที
พอแล้ว
่
ไม่ไหวแล้ว
ต่อเดือนล่ะคะถึงสิบห้าถึงยี่สิบงานได้
ก็ประมาณเนี้ยสิบสิบสิบต้นต้นสิบกลางกลางแถวแถวเนี้ยครับ ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการต้องดูแลตัวเองแบบนี้แบบ
ใช่ ใช่
สุดๆค่ะพี่ก้องคะขอถามอีกหนึ่งเรื่องค่ะช่วงนี้แบบศิลปินป่วยป่วยกันบ่อยอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเห็นว่าพอมีศิลปินท่านหนึ่งป่วยปุ๊บก็จะมีเพื่อนๆศิลปินมาจัดคอนเสิร์ตให้อะไรเงี้ยค่ะศิลปินหลายคนก็เลยบอกว่าอยากให้มีการจัดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบมีคนกลางเข้ามาช่วยเหลือแบบอาจจะมีสวัสดิการให้ศิลปินหน่อยอะไรเงี้ยอย่างพี่ก้องมอง
ใช่ ครับ อ่า อืม
หรือว่าเป็นองค์กรเนี่ย
ว่ายังไง
ก็ดีนะ
สำหรับเรื่องนี้ถ้าถ้าเผื่อมันมีขึ้นมาจริง
ก็ดีนะ ถ้ามีขึ้นมาจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าศิลปินทุกคนก็ ทุกคนอาจจะไม่ได้ มีฐานะดีกันทุกคนอะไรเงี้ย ผมว่าแต่ละคนก็ อายุมากขึ้น งานหดหายไปก็ อาจจะขาดรายได้บ้าง คือถ้ามีอะไรมาดูแลตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีนะ ช่วยกันได้ใครที่มอพอมีกำลังช่วยได้ก็ช่วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ๆค่ะ
สวัสดิการที่สำคัญที่สุดสำหรับอ่าศิลปินที่มีอ่าอายุสูงวัยอะไรเงี้ยค่ะคืออะไรคะ
ครับ
สวัสดิการที่สำคัญที่สุด
สุขภาพไหม ก็น่าจะนะ ก็เหมือนดูแลสุขภาพ เจ็บป่วยไปก็มี ถ้าไม่ไหวก็มี ใครสักคนหรือกลุ่มกลุ่มก้อนอะไรสักอันดูแลผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ารักดีนะ
อ่า
ใจ
ช่วยๆกันครับ
ก็แสดงก็รวมๆก็คือพี่ก้องเห็นด้วยถ้ามีการจัดตรงนี้ขึ้นมาจริงๆเนาะ
ก็ดีครับผมว่าก็ดี
เพราะว่าหลายท่านก็บอกว่าในฐานะที่เราเป็นศิลปินเราก็มี
เชิญคุณโชติ
ครับ
หน้าที่แบบ
รัตน์ศิริอาจนะตัวแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำแร่
สร้างความสุขให้คนอื่นอีกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ธรรมชาติตราช้างครับ
พี่ก้องก็
ก็ดีก็ก็เห็นเป็นเรื่องที่ที่น่าจะทำถ้าทำได้ก็
ค่ะที่น่าจะทำ
ก็สนับสนุนครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของ
เรียนเชิญครับ
งานละครงานแสดงล่ะคะพี่ก้องขาแฟนๆทักมาอีกแล้วว่าอยากเจออยากเจออยากเห็น
ครับ ก็
เอ
<laughs> งาน
อ
แล้วก็เรียนเชิญฮะคุณ
งานละครก็คงจะ
นันทวันบัวสุวรรณนะฮะหัวหน้าส่วนภาพลักษณ์และบริหารสื่อองค์กรฝ่ายบริหารภาพลักษณ์องค์กรบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดด้วยครับ
อาจจะน้อยลงหน่อยอาจจะคือคือคือเนื่องจากเรื่องมัน มันเหนื่อยมากนะครับการการรับงานละครเนี่ยบางทีเขานัดกองเนี่ยเจ็ดแปดโมงแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมาตรฐานเนี่ยนัดนักแสดงเนี่ยก็เจ็ดแปดโมงแล้วบางทีผมเนี่ย เรานักดนตรีด้วยไง
ค่ะ
งานดนตรีเรามันก็จะไปเริ่มที่
เรียนเชิญนะฮะคุณอรมนคุณอรมนนะฮะแก่นศักดิ์สิริฮะผู้อำนวยการสายงานการขายและการตลาดในประเทศผลิตภัณฑ์ตราตะขาบห้าตัวครับ
สองสามทุ่มเป็นอย่าง เริ่มต้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมต้องทำงานกลางคืนกว่าจะนอนเนี่ยมันก็ดึก แล้วเช้ามาไปถ่ายละครตอนกลางคืนเล่นดนตรีเช้ามาถ่ายละครกลางคืนเล่นดนตรีพอมันบ่อยๆหลายๆวันติดกันบางทีมันก็หนักไปมันมันก็ก็รับไม่ไหว
อ่า
เรียนเชิญนะคุณไพบูลย์สิมะวราฮะผู้อำนวย
อันนี้คือเราตั้งใจที่จะแบบว่าอ่ะ ลดลงเองใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่
การสายงานธุรกิจ
ก้องเพื่อ
ก็พยายามลดทอนว่า
ต่างประเทศและบุคคลผลิตภัณฑ์ตราตะขาบห้าตัวด้วยครับเรียนเชิญครับ
คือ คือด้วยสุขภาพถ้าจะรับขนาดนั้นอ่ะมันมันไม่ไหวแล้วอ่ะคือ
รับเชิญพอไหวไหมคะ
เออถ้านิดนิดหน่อยหน่อยๆแบบว่าไม่ไม่ไม่
เออ
ไม่ต้องเป็นตัวหลักมากแบบโอ้โหเจ็ดโมงทุกคิวอะไรเงี้ย
ค่ะเออ เออ อืม
เออนัดถ้าเราไม่ต้องตัวหลักมากเขาอาจจะนัดบ่ายสองอะไรเออก็ยังพอไหวเออ
เออ หรือเป็นภาพยนตร์หรือเป็นซีรีส์อะไรอย่างนี้ก็ยังพอไหวใช่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยเออใช่
มีติดต่อมาไหมคะพี่ก้อง
ก็มีบ้างแต่ถ้า
รับหรือยังนะคะ
ยังครับ เวลามันยังไม่ตรงไงบางทีเออบางที
<laughs> เดี๋ยวเวลาไม่ตรงกัน
เออแฟนๆม้วนเสือเก็บไปก่อน
คือคือกลัวว่าถ้ารับแล้วมันอาจเราจะไปสร้างปัญหาให้ผู้จัดเขาด้วยเราเราไปไม่ไหวหรือไปทำให้งานเขาเลทอะไร
ค่ะ อ่า
สุดท้ายค่ะหลังจากที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตร่วมกับนูโวเป็นคอนเสิร์ตรวมไปแล้วเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
แฟนๆเขากระหึ่มมากอยากเห็นคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นปีหน้าครับก็คุยคุยกันอยู่คุยคุยกันอยู่โนคุยคุยกันอยู่
โอ้ปีหน้า ช่วงไหนดีคะพี่ก้อง
ช่วงยังไม่ได้คุยเลยครับจริงๆคุยมานานแล้วล่ะมันก็มีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นมาทำให้จัดไม่ได้สักทีหนึ่งอะไร
แปลว่าปีหน้าจะได้เห็นรวมตัวกันยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
น่าจะน่าจะครับครับผม
พิเศษแน่ๆเลย
ถ้าจัดก็ต้องพิเศษแหละ
<laughs>
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ